เอ๊ะ ถ้าเราเอาสับปะรดที่มีเนี่ย ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะว่าสับปะรดที่ไร่เนี่ย ก็มีผลผลิตออกมาเยอะมากๆเลยอ่ะ สวัสดีครับ เคลียร์ชัดดัชนีวันนี้นะครับ กับผมกฤตภาส ศักดิฐานนท์ครับ คุณผู้ชมก็คงจะได้ยินสิ่งที่ผมคิดอยู่เมื่อสักครู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะหาข้อมูลที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยเอามาศึกษาแล้วก็วางแผนได้ยังไงเลย พอจะมีข้อมูลอะไรที่เข้าใจง่ายๆกว่านี้ไหมครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราต้องการที่จะผลิตสินค้าอะไรนะคะเราจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลให้รอบด้านซึ่งข้อมูลที่สำคัญส่วนหนึ่งนั้นก็คือข้อมูลดัชนีราคาผู้ผลิตค่ะดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะในที่นี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าโดยเฉลี่ยที่ผู้ผลิตสินค้าในประเทศทั้งที่เป็นผู้ประกอบการและเกษตรกรได้รับจากการขายสินค้าที่แหล่งผลิตในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเปรียบเทียบกับช่วงเวลาในปีฐานหรือปีที่ใช้ในการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะเราได้มีการสำรวจและรวบรวมข้อมูลราคาสินค้าในแต่ละประเภทแล้วนำมาประมวลผลเป็นประจำทุกเดือนนะคะซึ่งข้อมูลดัชนีราคาผู้ผลิตนั้นนะคะในปัจจุบันเราแบ่งเป็น2ชุดด้วยกันนะคะชุดแรกก็จะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตที่แบ่งตามกิจกรรมการผลิตนะคะประกอบไปด้วย3หมวดสินค้าหลักก็คือจะมีหมวดสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมและการประมงหมวดสินค้าผลิตภัณฑ์จากเหมืองนะคะแล้วก็หมวดสินค้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะส่วนอีกชุดนะคะคือชุดที่2ก็จะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตในชุดที่เป็นโครงสร้างแบ่งตามขั้นตอนการผลิตนะคะมี3หมวดหลักด้วยกันค่ะก็คือจะเป็นหมวดสินค้าวัตถุดิบนะคะหมวดสินค้ากึ่งสำเร็จรูปแล้วก็หมวดสินค้าสำเร็จรูปค่ะค่ะในส่วนของการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นั้นนะคะดัชนีราคาผู้ผลิตสามารถนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจกำหนดนโยบายทางด้านการค้าและการตลาดได้นะคะอย่างเช่นเราสามารถที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าในช่วงเวลาต่างๆทำให้ทราบถึงภาวะการค้าโดยเฉพาะภาพรวมทางด้านการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าที่เราให้ความสนใจรวมไปถึงสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราสนใจได้ด้วยค่ะ
แล้วนอกจากผมที่เป็นภาคเอกชนนะครับ ยังมีใครอีกไหมครับที่เอาข้อมูลดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อีก หรือว่าจะมีแต่ภาคเอกชนอย่างเดียวครับที่เอาไปใช้สำหรับการวางแผนธุรกิจเนี่ย
อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นค่ะภาครัฐเองก็มีการนำดัชนีราคาผู้ผลิตไปใช้ด้วยเช่นกันโดยภาครัฐนะคะก็มีการนำไปใช้ในการปรับมูลค่าการผลิตสำหรับใช้วัดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศหรือ GDP นั่นเอง นอกจากนั้นก็มีการนำไปใช้ในการวัดแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อของประเทศได้ด้วยนะคะรวมไปถึงสามารถใช้กำหนดนโยบายทางด้านการค้าและการตลาดเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับตอนนี้ผมเข้าใจข้อมูลหมดแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมข้อมูลก่อนดีกว่านะครับผมจะได้สามารถวางแผนการผลิตสับปะรดของผมต่อได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ข้อมูลหรือสงสัยข้อมูลดัชนีตัวไหน เคลียร์ชัดดัชนีจะหาคำตอบมาให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ